ลุงรับจ๊อบ เหงาเมื่อไหร่ให้บอกลุง เพราะลุงรับจ๊อบ
ไม่เขาถามว่าอะไรคือ FWB ในมุมพี่เอกครับ มึงเข้าใจไหม
คืออะไรอ่ะ female woman boy เหรอ
Friend benefit
friend with benefit เออโอเคเข้าใจละ จริงๆกูก็อยากจะมี friend แต่แม่งไม่ทัน คือจริงๆเรื่องนี้มันเป็นแบบ อ่ามันคือเสรี
ใช่
มันอยู่ที่การตกลงกันระหว่างกันโดยที่ไม่ผูกพันกันเว้ย
เออ ใช่
อ่ะถ้าพูดถ้าพูดภาษาไทยก็คือเพื่อนเอาเพื่อนอ่ะอ่ะ
เออเออ
อ่ะเพื่อนเอาเพื่อน แต่ทีเนี้ยมึงอยู่ที่ข้อตกลงมึงสองคนอ่ะกฎข้อแรกก็คือมึงห้ามรักกันนะ
อืม
มึงห้ามผูกพันกันนะ
อืม
ถ้ามึงข้ามข้อนี้ได้ก็คือจบอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องศีลธรรม
อืม
ไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นเรื่องของความพอใจทั้งสองฝ่าย
อืม
แต่มึงต้องตามมาด้วยความรับผิดชอบที่สูงชิบหาย
อืม
เวลามึงจะมีอะไรกับเพื่อนมึงเองนะ
อืม
มึงต้องมีวินัยมากๆนะ
อืม
ขณะเดียวกันไอ้ตรงข้ามมึงก็ต้องมีวินัยด้วยนะ
อืม
มึงต้องมีวินัยอย่างแบบโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรมันต้องมันเป็นแบบบุคคลที่พัฒนาทางสมองอย่างแรงอ่ะ
อืม
และอารมณ์อย่างแรงถ้าตกลงแล้วเข้าใจแล้วก็มีสติแล้วก็ พ้นจากความโง่เขลา
อืม
ก็จบไม่มีอะไร
อืม
อย่าลืมนะสักวันหนึ่งเพื่อนคนนี้จะต้องไปพบรัก
ถูกต้อง
มึงห้ามงี่เง่าใส่เด็ดขาดนะ
ถูกต้อง
ถ้ามึงงี่เง่านะโอ๊ยจริงเหรอไม่ได้นะไอ้เฮียไม่ใช่แล้ว
อืม อืม อืม
ฉะนั้นแม่งตรงนี้สำคัญมึงให้เกียรติเขาด้วย
อืม ถูก
ถ้ามึงจะอยู่ในโหมดของความเป็น FWB อะไรเนี่ย
อืม
มึงต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
อืม
มึงอย่ามองว่าเขาเป็นที่บำบัดทางใคร่นะ
อืม อืมอืม
ไม่ใช่เลยไม่ใช่คนรักแบบความเป็นเพื่อนอะ
อืม อืม อืม
แล้วพอมันมีอะไรด้วยกันได้เนี่ยมันเหมือนเหมือนว่ามันตอบสนองอะไรบางอย่างที่มึงขาดหายเติมเต็มให้กันและกัน
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แต่มันจะไม่มีเรื่องของความรักในเชิงแบบว่าชายหญิงหรือว่าหรือว่า
เรื่องชีวิตคู่
อ่ามันไม่จะไม่เกิด
อืม
ถ้าเกิดมึงตกลงกันเรื่องนั้นได้ก็จบแต่จิตไม่ต้องแข็ง
อืม ถูก
คนที่จะอยู่ตรง FWB ได้เนี่ยเชี่ยมึงต้องล้ำมากนะ
อืม
มึงต้องล้ำมึงต้องใจแข็งมึงห้ามหลงหลงไปกับอารมณ์เด็ดขาดเลยนะ อะไรเงี้ย
ก็แค่เจ็บแอบไปร้องไห้ในห้องน้ำจบ อ่า
นั่นไง
นั่นไง
เนี่ยแหละก็คือผลลัพธ์ของการที่ มันมันมันไม่สามารถจะปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ได้
เออ
ซึ่งตรงนี้มันอันตรายเหมือนกัน
อืม
จริงคนที่จะอยู่ในโหมด FWB ได้นะมึงต้องบรรลุอ่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มึงต้องบรรลุเลยอ่ะมึงต้องบรรลุแบบนี้เลยแบบบรรลุแล้วจอกูกู
อ่ะอาจารย์ศึกษามาเยอะน้องเขาแซวงง มีคนหนึ่งเขางง อธิบายเขาหน่อยพี่ปานเนี่ย
อะไร
เขาเขาบอกเขางง พี่ปานไม่เคยมีเหรอ เพื่อนที่ featuring กับเพื่อนอ่ะ
ไอ้เหี้ยยุคเราไม่ไม่มี
ลุงรับจ๊อบ